สวัสดีค่ะ พบกับช่องดอกแก้วนะคะ วันนี้มาเยี่ยมแม่ แม่อะไรนะคุณลุง แม่อะไรนะคะ แม่หางดี แม่หางดีอายุสิบหกปีค่ะ ลูกเขาชื่ออะไรคะ ลูกเขา น้องมิ่ง น้องมิ่ง น้องมิ่งสวัสดีค่ะ น่ารักจังเลยน้องมิ่งสวัสดีค่ะน้องมิ่งเอ๊ะสวัสดีค่ะ แม่หางดี สวัสดีค่ะน้องมิ่ง ตักแต๊ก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 สวัสดีค่ะน้องมิ่ง อยู่ใต้ร่มไม้เย็นสบายเลยน้องมิ่ง น้องมิ่งอายุสิบเอ็ดเดือนค่ะ
พี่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 
สวัสดีค่ะน้องมิ่ง น้องมิ่งคะ นี่นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนเก่ง สวัสดีค่ะคนเก่ง สวัสดีค่ะก่อนแล้ว น้องมิ่งจ้า น้องมิ่งจ้า อืมอืม น้องมิ่งจ้า สวัสดีค่ะก่อนแล้วเย้เก่ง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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนแล้ว สวัสดีค่ะก่อนแล้วน้องมิ่ง เต้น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  เต้นน้องมิ่งเต้น เต้นโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาหน้าหลังเอ้า เต้นเต้น โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวาหน้าหลัง เต้นเร็วเต้นเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องมิง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว เต้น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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็ว ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแฟมดอกแก้วแฟม พังดอกแก้ว family ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ